แค่ได้เห็นเขามีความสุขที่บ้านกับครอบครัวของเขา เราก็มีความสุข นี่เป็นอีกหนึ่งคลิปที่สะท้อนถึงความรู้สึกที่อบอุ่นและก็ซาบซึ้งใจ เป็นเหตุผลที่ผมเชื่อเสมอว่าทุกคนที่ติดตามภารกิจส่งน้องพรรษากลับบ้าน ต้องรู้สึกใจฟูอย่างแน่นอน ทุกคนที่มีโอกาสได้เห็นคลิปนี้ คงสัมผัสได้ถึงความสุขที่ยิ่งใหญ่ไม่ต่างกัน ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่เราได้พบเจอกับน้องพรรษาอีกครั้ง หลังจากการบอกลากันในค่ำคืนวันนั้น ก็เหมือนกับโชคชะตาพาให้เราได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง ในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรักและการดูแลจากครอบครัวของน้องเขา น้องพรรษาดูแข็งแรงขึ้น มีสุขภาพและร่างกายที่สมบูรณ์ สิ่งที่ทำให้เราหัวใจพองโตที่สุด คงหนีไม่พ้นการเห็นครอบครัวใหญ่ของเขาคอยโอบอุ้ม โอบกอดด้วยความรักและความอบอุ่น ความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงพลังแห่งความรัก ความผูกพันที่แน่นแฟ้นของพวกเขา ความใส่ใจและความห่วงใยที่ถ่ายทอดถึงกันได้ จากทั้งการกระทำและสายตาที่ไม่เคยละห่างจากตัวน้อง มันไม่ใช่แค่การกลับบ้าน แต่เป็นการกลับไปสู่ที่ที่เขาถูกโอบกอดอย่างแท้จริง บ้านไม่ใช่แค่สถานที่ แต่คือหัวใจและครอบครัวที่ทำให้น้องพรรษาได้เติบโตอย่างแข็งแรงและก็มีความสุข ได้เห็นเขาในวันนี้ เห็นความสุขในทุกย่างก้าวของเขา ไม่ว่าใครก็ต้องรู้สึกเต็มไปด้วยความยินดีเหมือนเรา ที่ได้เห็นการกลับมาของความสุขของเขา ก็เหมือนเรามีความสุขไปด้วยเช่นกัน ขอบคุณทุกการดูแล เพราะป่าคือบ้านของสัตว์ป่าที่เราทุกคนช่วยกันดูแลครับ